รายงานชิ้นนี้ผู้รักภาษาไทยต้องดูนะคะเพราะว่าหากถ้าอ่านคำเจอคำภาษาไทยโบราณที่ปรากฏในหนังสือวรรณกรรมหรือว่าเอกสารเก่าๆสำหรับบางคนอาจจะไม่เข้าใจความหมายค่ะหลายคนนะคะก็ต้องไปเปิดพจนานุกรมดูเพราะว่าชีวิตปัจจุบันนั้นอาจจะเลิกใช้คำนั้นไปแล้วนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะที่นักวิชาการได้มีการรวบรวมคำเก่าในภาษาไทยเอาไว้ในพจนานุกรมฉบับชะเลยสักนะคะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณเจวลีวิจารณ์จิตค่ะ
คำว่าอุบาทซึ่งหมายถึงความวุ่นวาย อุกรุกหมายถึงสกปรก และโสภาหมายถึงหนุ่มรูปงามนั้น เป็นเพียงคำเก่าโบราณส่วนหนึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่ถูกรวบรวมขึ้นมาใหม่ ไว้ในพจนานุกรมคำเก่าในภาษาไทย ฉบับชะเลยสัก ซึ่งปัจจุบันคำเหล่านี้หากไม่ถูกเลิกใช้ ก็มีความหมายที่ต่างไปอย่างสิ้นเชิง อาจารย์วินัยพงศรีเพียรในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยหนึ่งร้อยเอกสารสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย บอกว่าภาษาไทย ลักษณะการใช้และความหมาย มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังจะเห็นได้ว่า พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ก็ยังมีการปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติม ซึ่งสิ่งที่กำหนดว่าคำไหนจะอยู่หรือไป จะช้าหรือเร็วเพียงใดก็คือคนในสังคม ดังนั้นคำและความหมายเก่าที่ถูกบันทึกไว้ในพจนานุกรมฉบับนี้ จึงเป็นเสมือนการคงไว้ซึ่งความรู้สึกนึกคิด วิถีชีวิต และสภาพสังคมไทยในประวัติศาสตร์
คำทั้งหมดที่เรา รวบรวมมาแยกมาต่างหากเนี่ย มีอยู่ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องการจะแยกมาต่างหากเพื่อให้คนที่สนใจทางด้านนี้จะได้ค้นคว้าได้ได้ง่ายขึ้นโดยใช้ คำนิยามแบบเดิมแต่การที่เข้าใจภาษาไทยโบราณมันก็จะจะไม่ใช่แค่อ่านแต่มันต้องมีต้องมีบทวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าภาษาไทยมีพัฒนาการมาอย่างไรนะครับตั้งแต่ สมัย โบราณจนถึงปัจจุบันนะครับ
พจนานุกรมคำเก่าในภาษาไทยฉบับชะเลยสัก เกิดขึ้นจากการคัดเลือกคำโบราณในเอกสาร หนังสือ และวรรณกรรมยุคเก่ามากกว่า หนึ่งร้อย ฉบับ และผ่านการตรวจสอบด้วยพจนานุกรมภาษามอญ เขมร และภาษาอังกฤษ โดยทีมนักวิชาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ภาษาไทย รวบรวมไว้กว่า เจ็ดพัน คำ
ประการแรกเลยเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ ถามว่าเอาแล้วอย่างนี้มันต่างไงกับพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน หรือพจนานุกรมศัพท์วรรณคดี เล่มนี้มีความแตกต่างคือว่านอกจากที่เราจะหาศัพท์พวก ที่ใช้ในวรรณคดีแล้วนะครับ เรายัง รวบรวมศัพท์ที่เรียกว่าภาษาปากก็ว่าได้ ที่ใช้พูดกันในสมัยประมาณรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าครับ
สำหรับคำว่าชะเลยสักมีความหมายว่านอกทะเบียน การนำมาเป็นชื่อพจนานุกรมก็เพื่อสื่อถึงคำเก่าและความหมายที่อยู่นอกทะเบียนของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานเป็นทางเลือกสำหรับการศึกษาค้นคว้าคำแปลกๆและในอนาคตทีมนักวิชาการ ยังจะเดินหน้ารวบรวมคำไทยโบราณที่สำคัญสำคัญซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คำโดยเพิ่มเติมประวัติของแต่ละคำเพื่ออนุรักษ์ไว้และให้ผู้ที่สนใจได้นำไปใช้ประโยชน์กฤษศรีถาพรถ่ายภาพเจวลีวิจารณ์จิตรายงาน